พูดถึงการแต่งผู้หญิง
ฮะ
makeover ไปแก้บน
ก็เออเป็นพี่บุ๋มนี่แหละ
อ๋อพี่บุ๋มนี่เหรอนี่เหรออ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ ใช่การเบสนี่แหละ
อืม
ก็ก็พี่บุ๋มก็ไม่รู้แกแกขออะไรเนาะแล้วก็ได้
เออ
ฮะแล้วเมื่อกี้ก็บอกอีกแบบพอเห็นกระแสดีจะให้แต่งอีกบอกว่า
แต่งอีกแต่งอีกเหรอ
บอกว่าพี่ เออเวลาจะขออะไรแบบคิดเผื่อว่า
ปรึกษาด้วย
<laughs> ปรึกษาหน่อย
อันเรื่องนี้แปลว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะแต่งแล้วก็จะแก้บนแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ แต่ก็แต่ท้ายที่สุดก็คือก็ด้วยความที่เป็นพี่ที่ดีต่อกันน่ารักพี่ที่น่ารักก็ก็ happy ทำให้แกเต็มที่ครับ
ติดใจไหมคะเพราะว่าเห็นตั้งแต่แต่งแต่ไพรมันอ่ะ
อืม ร้อยมัน
เอาเอาความ
ตอนนั้นก็คือ
มาแล้ว
จริงไหม ติดใจ <laughs> ไม่ใช่แต่งมาหลายลุคผมจะบอกว่าผมแต่งมาหลายลุค
<laughs> ใช้การแต่งหญิงไปแล้วเหรอ เอ อ
เออ
คือก่อนหน้านี้เราเราอาจจะแค่รู้สึกว่าพอเป็นเก่งอ่ะพอมันต้องแต่งที่มันเป็นเป็นหญิงมันต้อง
เออ
fierce ไง
อ่า
อืม
แต่ล่าสุดมันดูหวานอ่ะเออแล้วคนไม่ค่อยสาบอ่ะ
หวาน
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้มันมีสาบบ้างแบบคนแบบคนแช่งอะไรแบบนี้ <laughs> แต่รอบนี้คือแบบคนชอบก็ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าผ่านก็ก็ถือว่าเป็นลุคที่เก็บไว้ใน memory ถ้าจะต้องแต่งก็คงจะ feel ประมาณนี้
ก็คือคนมักไม่โหวตลุคบอยถูกไหมคะหรือว่ายังไงทำไมเขาสาบกัน
ไม่ก่อนก่อนหน้านี้ที่ลุคที่มันแรงๆหรืออะไรที่เราแต่งเป็นพวกงานพรายมันจะแรงๆคนก็จะไม่
อ๋อแบบเป็นเป็นยา อ๋อ
get บ้างหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ฉีกจากเราอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ฮะแล้วก็มีคนแซวว่าอะไรนะอ่าไม่เป็นยักษ์แล้ว <laughs> เป็นสีดาแทนไม่เป็นทศกัณฐ์แล้ว
อ๋อ นาซีดาเราได้ถามพี่บุ๋มไหมครับว่าบนอะไรถึงขั้นต้องได้แต่งหนักขนาดนี้
เออแต่งหญิงแก้บนนะพี่เก่ง
เหมือนเขาบอกว่าได้ฉ่ำอยู่ก็เลยได้หนักอยู่ก็เลยให้เพื่อนายไง
อื ม <laughs> ก็นายเราก็เลยลงทุน
<laughs> เพื่อนายเราก็ต้องทำเต็มที่
ได้เปอร์เซ็นต์ไหมล่ะได้
เอาจริง
อะไรนะฮะ
เปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
มันเป็นอยู่ช่วงรอยต่อ
อ๋อ อ๋อพรีเซนเตอร์เหรอคะ
รอยต่อของการเซ็น
เออ
เออ
เออใช่ อ่านะนี่เราก็พูดกันแบบตรงๆเลยช่วง
ได้
เออ
รอยต่อฮะเต็มที่
พี่เก่งแต่ว่าอยากให้ให้แก้ตรงนี้นึงเห็นรอบที่แล้วบอกว่ามันเป็นราคาเจ็ดหลัก
เออใช่ใช่ใช่ไม่
แต่คนอาจจะเข้าใจผิดยังไงนะ
คือภาพรวมทั้งหมดอะมันจะหลักคราวที่แล้วมันพูดแล้วมันตกใจไงใช่ปะเออไม่ไม่ไม่ถึงนะครับประมาณประมาณหกประมาณนั้นประมาณหกก็เยอะอยู่นะ
อืม เป็นหกหลัก
เออ
เออ
ก็คือหมายถึงว่าบางคนก็คิดไปแล้วว่าอุ้ยจ้างเก่งแต่งเนี่ยต้องเจ็ดหลักเลยเหรอ
ใช่มันดูมันดูเออ ไม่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 ถึงเจ็ดหลักครับไม่
ๆแต่
จ้าง
ถึงเจ็ดหลัก
หกหลักก็คือฉ่ำอยู่นะพี่เก่งเออก็ฉ่ำอยู่นะ
จ้างก็หกหลักก็ก็ทำอยู่นะ
ทำอยู่ไหม
อืม
ไม่เพราะวันนั้นมันแบบเอองานมันเป็นโชว์ด้วยไงครับ
ค่ะ
อ่างานมันเป็นโชว์มันก็มันก็ถึงอยู่เพราะว่ามันมันมีทั้งโชว์ด้วยมันมีทั้งแต่งด้วยแบบนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ารอบนี้เห็นบอกว่าคนเก็บตังค์ก็คือให้ไฟเขียวผ่านได้เลยเพราะว่าได้
ใช่เพราะว่าคุณคุณแม่บอกว่า happy เพราะว่าเพราะว่าเออมันมันเป็นการแต่งที่แบบ make money ครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อเจ้าภาพ
เออ
make money ได้แบบได้พรตามนั้นเก่งก็พร้อมจะ make money ให้แล้วก็ make money กลับมาเอ
เอ
แสดงว่า
อ
อ
หลังจากนี้ก็พร้อมเมค
พอ make money ครับผมฮะ
เมคโอเวอร์
แล้วมันมีเข้ามาไหมหลังจากหลังที่เราพูดไปแล้วอะไรเงี้ยมันมีเริ่มติดต่อมาบ้างไหม
ค่ะ
ยังนะยังแต่แต่แต่มีคนแซวว่าอยากมีคนแซวว่าอยากให้แต่งแบบนี้ไปออกงาน
อืม
แล้วจะมีโอกาสไหมคะ
มีคนแซว อะไรนะครับ
มีโอกาสไหมคะ แต่งหญิงออกงาน
พี่ผมว่ามันมันต้องเผื่อเวลาทั้งก่อนแต่งคือปกติตัวเก่งอะแต่งตัวนานนะเพราะเราจะหน้าผมใช่ป่ะ
อืม อืม
คือมันนานกว่าที่เราแต่งปกติ
อ่า
แล้วไม่ใช่แค่ก่อนแต่งหลังแต่งก็นานไงเพราะว่าเราจะต้องล้างจะแกะ
อืม อ่า
พี่เชื่อไหมกาวอะอยู่กับผมประมาณสามวันกาวขนตากับอะไรแบบเนี้ย
อ๋อพวกนี้ใช่ไหม
เออเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยสะอาดเลยมั้ง
อืม
เออมันก็แกะยากพวกเนี้ยอืม
แต่ว่าความคุ้มค่าไงพี่เก่งถ้าสมมติว่าเงินมาแบบพร้อมเรื่องที่สวยงาม
ใช่ ชอบครับเพราะทุกวันนี้จนถึงวันนี้ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะยังมีคนแท็กผมอยู่เลย
อ๋อคนชอบ
<laughs> ยังมีคนแท็กผมอยู่เลย
เอาจริงๆพี่เก่งเคยแต่งหญิงมาประมาณกี่ลุคนะคะ
ฮะ แต่งหญิงเหรอ ประมาณ สามสี่ลุคครับ
อืมตั้งแต่
สามสี่ลุคแต่แต่ที่ทุกคนอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถึงเนี่ยเพราะว่าอันแหละผมว่ากระแสมันยังไม่ถึงไงเออแต่ครั้งเนี้ยมัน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 ค่อนข้างจะถูก
อืม
timing จังหวะและโอกาสพอดี
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ต้องมาในแนวนี้แหละถูกทางแล้ว
คิด คิดว่าในแนวนี้แต่ก็ต้องมีเจ้าภาพนะครับ
เออ เราพูดถึงงานพี่เก่งถ้าสมมติว่าจากยักษ์แล้วก็เป็นนางสีดาที่มารับแล้วร้องแล้วเล่นเต้นโชว์ได้ไหม
ใช่ครับ จริงๆผมว่าคนที่ควรจะสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์คุณบุ๋มว่ารีวิวว่าการบนบานศาลกล่าวให้เกียรติชาติแต่งหญิงเนี่ยบนไว้กี่หลักเอ
เออต้อง
อเขาถึงกล้าจ่ายถึงหกหลักไงใช่ป่ะ
เออต้องได้แปดเก้าหลักอย่างต่ำๆใช่ไหม
เออระดับระดับแบบมาดามแบบบนขนาดนี้
อ่า อาจจะพูดถึงก่อนอันนี้ค่ะถ้าสมมติเรื่อง แต่งหญิงและรับงานร้องเพลงแบบนี้มีมีเป็นโปรเจกต์หรือว่าอยากจะทำไหมคะ
คิดว่าถ้ามีโอกาสก็ก็อยากถ้ามองถ้าตัวเรามองว่าการการ makeup เป็นเป็นศิลปะผมว่ามันก็มันก็น่าจะหาโอกาสที่ที่จะทำตรงนี้เพราะเก่งเชื่อว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อยากแสดงตัวตนเนาะหรือว่ากำลังกังวลอยู่ว่าว่าว่าจะเล่าเรื่อง
อืม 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 อืม
เอ่อของความเป็นตัวเองยังไงถ้าเกิดมันมีโอกาสจังหวะก็ก็ไม่น่าจะยากครับ
ค่ะอืม อืมแล้วพูดถึงความหลากหลายของสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเปิดกว้างมากขึ้นเราเองก็เป็นคนขับเคลื่อนเหมือนกันเราอยากมองยังไงบ้างคนกำลังลังเล
ครับ ผมเอ่อเป็นส่วนหนึ่งกับ ทีมงานของบางกอกไพร์มาตั้งแต่ช่วงต้นๆเนาะที่เราที่เราเริ่มผลักดันพรบกันมาแล้วก็เราดีใจที่ที่วันนี้
อืม
success แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะพูดเสมอก็คือเราก็ยังเชื่อลึกๆว่าอ๋อถึงแม้วันนี้ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วมันมันมันผ่านได้แล้วครับผมก็คิดว่าเอ่อสังคมไทยยังต้องการ ความความประนีประนอมในการพูดเรื่องนี้อยู่
อืม
เราเราว่าความว่าเรายอมรับได้จริงๆอ่ะ มันมันมันยังมันไวเกินไปของบ้านเราเราเราเชื่อว่าใครหลายๆคนยังยัง
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอืม
ยังยังต่อต้านหรือมีกำแพงกับสิ่งเหล่านี้ดังนั้นก็เลยค่อยๆพูดเรื่องนี้กันในสังคมครับถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะผ่านแล้วแต่ผมเชื่อว่าในใจลึกๆเขาก็ยังมีกำแพงอยู่เนาะมันมันเป็น
อืม อืม
shock culture
แต่ว่าอย่างครอบครัวของพี่เก่งก็เปิดกว้างคุณแม่เรา happy
แม่แม่เรา happy ครับเพราะว่าเราก็เกินครึ่งคนแล้วเนาะ
อืม
มันโตโตแบบใช่ไหมแล้วด้วยเราแล้วเราก็ตั้งใจทำทุกๆวันให้มันดีที่สุดครับ
ท้ายค่ะบอกนะคะคนที่อยากพิสูจน์ตัวเองแล้วก็อยากจะมีวันนี้เป็นตัวของตัวเอง
ครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ อ่าอาจจะยังกังวลในตัวเองอยู่นะครับ ก็เอ่อไม่ต้องกลัวครับ ให้ก้าวออกมาแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองรักครับ คนเรามีหนึ่งชีวิตทำมันให้เต็มที่ที่สุดครับ และเป็นตัวเองให้ดีที่สุดครับ
พี่เก่งไปหนึ่งเรื่องเคยทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุไหม
เคย
เออ
อีกแล้วนะ เคยทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุ
ตกตกตกใจไหมเห็นข่าว
ตกใจมาก
อืม
คือคือก่อนหน้านี้เราเราคุยเรื่อง เรื่องเรื่องแชร์เรื่องประสบการณ์กับพี่บีเนาะ
อ่า
แต่คราวเนี้ย พอวันนั้นที่เราคุยกันอ่ะ ยังยังไม่ไม่มีเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุเข้ามาที่แบบ
อืม
ที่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 เปิดไพ่เข้ามาขนาดเนี้ย
ที่มันเป็นปัญอาที่มัน
แต่พอพอวันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นน่ะ ตกใจมาก เพราะเพราะผมน่ะ
อืม
ทั้งโอนและผม วันที่หลวงพ่อมาใกล้บ้านผมผมแม่งนั่งวินน่ะ
อืม
ไปหาหลวงพ่อ
อืม
เออ คือเราก็ไม่รู้อ่ะคือคืออยากให้หลวงพ่อออกมาเคลียร์แล้วผมผมงงว่าทำไมหลวงพ่อไม่ออกมาพูด
อ่าให้
อื ม
ผมเรื่องเรื่องเดียวหลวงหลวงพ่อจะโกรธเก่งนะคือคือเก่งแค่สงสัยว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งประเทศต้องการรู้แต่ผมว่า
ชัดเจนเนาะเออเออ
อืม
ถ้าหลวงพ่อ ออกมาเคลียร์มันมันจะดีมากๆ ไม่ว่ามันจะมันจะถูกหรือผิดนะครับ ผมว่ายังมีคนที่เห็นเห็นสิ่งที่หลวงพ่อทำอ่ะ
อืม
ดังนั้นการออกมาพูดด้วยตัวเอง มันควรที่จะเล่าเรื่องนี้ให้สังคม ผมไม่พูดเรื่อง ดีหรือไม่ดีนะ แต่เป็นการรับผิดชอบต่อเก่าเอ่อ
อืม
การรับผิดชอบต่อสังคมไง
อืม
พี่เก่งเคยบริจาคอะไรไปบ้างคะพวกสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยเคยบริจาคไปบ้างไหมเออ
หรือว่าเงิน
ปัจจัยครับ ปัจจัยแล้วก็แล้วก็พวกเครื่องสังฆทานอะไรแบบเนี้ยฮะ
แต่ว่าเราเราเราไม่ได้เคยโดนจ้างไปร้องเพลงเรี่ยไรต่างๆหรือว่าไปไปเองที่เป็นการกุศลอะไรอย่างนี้
เออเออไม่เออ ไม่ไม่มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรใช่ไหมหรือยังไงพี่เก่ง
เคยเนาะ สรุป เราก็เคยโดนไปเนาะ
จะบอกอะไรไหม ไปดูที่ไว้แล้ว แต่คอนเสิร์ตยังไม่ได้จัด
เอออยู่ในขบวนการ
ไปนี่
เดือนหน้าเหรอ
ไม่ ก่อนที่จะมีเรื่องไปกับโจหลุย
เออ
เพราะเขาอยากทำคอนเสิร์ตที่แบบ feel culture ไปดูโลไว้แล้ว
อ่า
location แล้วตอนนั้นอ่ะ คุยพูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้
ที่ที่เราไปดูอ่ะ มันก็เป็นที่ที่เป็น space ใหญ่เขาให้ให้เราไปดูเป็นที่ที่มันติดถนนหลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่นอกวัด
ในวัดเหรอคะหรือว่า
แต่เป็นงานเรี่ยไร
อ๋อ
เป็น feel นั้นไหม
เป็นเหมือนคอนเสิร์ตการกุศล
อ่
อ่า
เออแล้วแล้วก็ซึ่งตรงนั้นเราก็ตกใจเพราะเป็นที่ของวัดแต่มันใหญ่มากนะ
า
อืม
คุณที่ที่เราอ่ะเฮ้ยจะเราจะทำคอนเสิร์ตกันยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อื ม
นะแต่แต่ท้ายที่สุดคอนเสิร์ตมันก็ไม่ได้จัดนะเพราะด้วยด้วย
ตกใจไหมที่วัด
timing ตอนนั้นเหมือนเป็นรอยต่อระหว่างโควิด
อ่า
อ่า
ตกใจไหมว่าที่วัดมีแบบพื้นที่เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบเงินมันเข้ามาสะพัดเยอะ
ผมเชื่อว่าทุกคนตกใจ เพราะว่าเพราะว่า เราเราเราคิดว่าบางอย่างยังขาดแคลนแต่ว่ามัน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 ใหญ่เกินไปอ่ะ
อืม
กับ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 สินทรัพย์ที่มันมีอยู่ แล้วก็เรื่องล่าสุดกับเรื่องดองคนเนาะอันนี้เราเราเราก็รู้สึก
อ่า
อ๋อ
ว่ามันเอฟเฟกต์กับใจคนสักหน่อยครับ
พอพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราเสื่อมศรัทธาอะไรแบบนี้ความรู้สึกนี้เข้ามาไหม
เออศรัทธาไหมพี่เก่งเพราะว่าเราก็เป็นแบบสายมูแล้วก็เป็นคนทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เสียใจเสียใจ เสียใจก็อยากให้หลวงพ่อออกมาพูดอะเพราะเราเราเราไม่รู้ว่าเราเราไม่อยากคิดไปเอง เราไม่อยากคิดไปเองนะเพราะเพราะว่าเรารู้ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เรากำลังฟังข่าวสารอะมันฟังจากคนหลายต่อ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้
อ่า
ได้ยินจากปาก
ค่ะ
ของหลวงพ่อจริง ๆนะเพราะเพราะผมบอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องเรื่องว่าดีไม่ดีแล้ว
อ่า
มันกลายเป็นเรื่อง ความรับผิดชอบต่อสังคมที่ที่มันควรจะเล่าให้ฟังว่ายังไง
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
แต่รัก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 ทุกคนเสมอนะเพราะว่าเราเคยเจอเรารักพี่บีเรารักหลวงพ่อ
เออ
แต่คืนนี้มันมันแยกคนละเรื่องกันนะพี่
แล้วกับแล้วกับพี่หมอบีได้มีโอกาสคุยหรือว่าอะไรไหมคะหลังจากที่เกิดเรื่อง
โอ้ไม่ไม่ได้คุยเลยครับพอก็ก็เกรงใจเพราะว่าเวลาข่าวออกไปพอถามเรื่องพี่บีแบบเนี้ยเราเราก็ตอบค่อนข้างจะ action เรื่องนี้ใช่ไหมแต่เราก็เกรงใจแกเนาะเพราะว่าเราเคยเจอไม่อยากให้เขาคิดว่าเราเราไม่ไม่โอเคกับเขา
ขออนุญาตถามพี่เก่งเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยทำบุญอะไรกับพี่บีไหมคะ
พี่บีไม่เคย แต่ว่า โอเค
ได้ได้
<laughs> อย่าเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ภาพนิ่งภาพนิ่ง